สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามาพบ กันอีกแล้วนะครับ FC ทุกท่านนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้ก็วันที่ 7 เมษายนนะครับ 2567 นะครับ ช่วงบ่ายๆแก่ๆนะครับ 4 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ตอนนี้ก็ช่วงการเปิดหมากครับ วันนี้ก็เป็นม้าโยงขวานะครับปะทะม้าโยงขวานะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เป็นสีดำนะครับ สีขาวเปิดเบี้ยมาแล้วก็ขึ้นโคนกับโคนมาโคนกลับนะครับขุนวังในทั้งคู่นะครับ เป็นม้าโยงขวามาตรฐานนะครับ เอาเรือมากดนะครับกดมากดกลับไม่โกงนะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับปูสามเบี้ยมาแล้วนะครับ ไม่เอาครับเอาเรือมาอีกหนึ่งลำนะครับ สร้างความพร้อมนะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่าใครจะพังก่อนกันนะครับ กินมานะครับ กินกลับนะครับ ไม่โกงนะครับตำแหน่งนี้ต้องใช้เม็ดกินขึ้นไปครับโอ้โหหน้าขุนครับหน้าขุนของไก่เก้าฟ้านะครับ เริ่มบางแล้วนะครับ ตำแหน่งนี้ครับกินตัดกันไปก่อนครับ ฉีกโคนครับ ออกทางด้านปีกขวานะครับขุนนะไม่หลบนะครับ ถึงจะบางก็ไม่หลบนะครับ อ้อร้อนเหลือเกินนะครับ สีดำนะครับ ไก่เก้าฟ้านะครับ เดินโคนฉีกขึ้นไปแล้วนะครับ ที่ตำแหน่งชอช้างนะครับชอช้าง6นะครับ โคนมาก็โคนขึ้นไปยืนแท่นนะครับ ลงบ่อลงโพงนะครับ ยืนแท่นสวยงามนะครับ เอาเรือมานะครับตำแหน่งนี้ออกมาทำอะไรเอ่ยโยกม้าไปอีกหนึ่งตัวนะครับ จับกินเบี้ยเม็ดนะครับ แล้วก็ จับกินเบี้ยตรงกลางด้วยนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้ผูกเบี้ยเม็ดนะครับเบี้ยที่อยู่ตำแหน่งชอชิงนะครับชอชิง4เราก็จะกินตัดตรงกลางนะผูกแล้วครับ กินครับนะครับ กินมาก็เอาม้าอีกตัวนึงกินขึ้นไปครับ นะครับม้ากินมาก็ กินเข้าไปอีกครับ กินมากิน ต่อเม็ดนะครับ ขุนเราก็ยังอยู่ตากดนะครับ จำเป็นนะครับกินเข้าไปนะครับ ไฟบังคับนะครับหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ เอาโคนกินขึ้นมานะครับ ถอยม้ากลับมา เดี๋ยวม้าขึ้นไปข้างบนต่อมา เอาโคนมาปลูกไม่ดีนะครับโคนมาปลูกไม่ดี เสียมาแล้วโดนเรือมารุกก่อกวนนะครับ ก็ถอยม้าก็เรียบๆนะครับ โคนมาไล่ม้าให้กินไปเลยนะครับ หรือว่าจะหนีก็ดูก่อนนะครับ จังหวะนี้นะครับ ตาสีขาวเดินครับ โยกม้ามาในตำแหน่งนี้เราขึ้นโคนครับ ขึ้นโคนขึ้นไปนะครับ อยู่หน้าขุนครับพอม้านะครับบังตาเรือของสีขาวไว้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเปิดม้าเมื่อไหร่นะครับ เราก็จะเอาเรือไปต่อนะครับต่อโคนนะครับ กิน เรียกม้าเข้ามาตีลูกเสียจังหวะนะครับ เอาโคนขึ้นไป ยังครับยังครับ ขุนก็ยังอยู่ตากดเหมือนเดิมนะครับ เอาม้าครับโยกม้าไปก่อน กลับไปตาเดิมนะครับ กลับไปตาเดิมนะครับ กลับไปตาเดิมก่อนนะครับ จอจาน5นะครับ อ้าวสัญญาณหลุดนะครับ ขอทานอภัยขอเชื่อมต่อครับเชื่อมต่อ2ทีไม่ติดนะครับตอนนี้ อ๋อครับทันไหมครับทันไหมครับ ถ้ามาทันแล้วครับ ก็โยกมาหนีโดนกินนะครับเอาคนกินก็เอาขุนกินขึ้นไปยังอยู่ตากดเหมือนเดิมนะครับ ก็ร้อนจริงๆครับเอาม้ามาในตำแหน่งนี้ครับ เรือจะมาลุกก่อกวนนะครับเราก็ต้องเอาเรือไปสกัดนะครับสกัดดาวรุ่งก่อนนะครับดาวรุ่งพุ่งแรงในจังหวะนี้นะครับ สีขาวเอาไงต่อครับ ยังอยู่ตากดเหมือนเดิมนะครับโอ้ไม่หนีตากดครับวันนี้อ้อร้อจริงๆนะครับ โอ้รอยังเร่งนะครับก็บอกนะครับ ไปครับ เอาเรือมาตำแหน่งนี้ กินครับ ไม่เอาไว้ครับเอาไว้ก็เป็นภัยต่อบูลิมนะครับกินปลากินกลับนะครับก็ไม่ได้โกงกันนะครับ ตำแหน่งต่อไปก็ ไหลโคนไปครับ ไปยืนโก้โก้อยู่หน้าขุนนะครับ เรือเราก็ standby พร้อมเรียบร้อยนะครับ ตำแหน่งต่อไปก็เป็นตาของสีขาวเดินนะครับ ขุนของสีดำนะครับก็ยังอยู่ตากดเหมือนเดิมนะครับ อยากอยู่ตากดนะครับไม่ไล่ไม่หนีนะครับถ้าไล่ถึงจะหนีนะครับ วันนี้มาแบบอ้อร้อนนะครับ จังหวะนี้นะครับทิมเบี้ยมาแรกก็กินครับเบี้ยเราริมตัวนี้ก็เป็นจุดอ่อนอยู่แล้วครับลุกครับหนีครับ ได้หลบแล้วนะครับ ได้หลบโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะม้ามาไล่ครับเบี้ยเราครับเบี้ยจะขาดอีกแล้วนะครับ ยกม้าจับเบี้ยแล้วก็เอาเรือไปผูกไว้ก่อน สีขาวนะครับจะต่อเรือเราหรือเปล่านะครับ มานับตัวหมากกันนะครับก็สีดำก็มีมากกว่า1ตัวนะครับ มีเบี้ยมากกว่า1ตัวแต่เป็นเบี้ยกลางกระดานนะครับ ทีนี้ ก็ต้องมาดูกันครับว่าสีขาวจะเอาไงต่อนะครับ จะเดินม้าไป กลับมารุกเราหรือเปล่านะครับ ขุนติดขึ้นไปเลยนะครับ ขุนติดคิดตังนะครับ จังหวะนี้ครับ คู่ต่อสู้ของไก่ก้าวฟ้านะครับเลือกที่จะเดิน ขุนครับเอาม้ารุกไปปักเข้าไปหนึ่งทีนะครับรุกครับ หลบนะครับหลบให้ดีนะครับหลบไม่ดีเนี่ยมีเฮอาหลบไปตำแหน่งนี้ก็ทิ่มไล่ม้าไปครับ ได้จังหวะดันเบี้ยพอดีนะครับกลับมารุกก็ ถอยลงมานะครับถอยลงมาหนึ่งตานะครับตรงๆนะครับ ตรงๆนะครับ ข้างกระดานม้าไม่สามารถรุกได้แล้วนะครับเพราะว่าเรามีม้ายืนโกโก้อยู่หนึ่งตัวยืนแท่นนะครับ ทีนี้ก็เป็นทีของเสือนะครับ สีขาวอ้าวตำแหน่งนี้ครับ ตำแหน่งลูกคาดนะครับ เรือหนึ่งลำนะครับเรียบร้อยแน่ๆครับปักเข้าไปครับ ม้าแรกเรือนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ กินครับเอาเรือไปจับโคนครับจับเบี้ยอีกหนึ่งตัวนะครับ คู่ต่อสู้เอาไงครับในตำแหน่งนี้ครับ ไม่หมดก็เหลือน้อยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับขอบคุณ FC นะครับ ขอบคุณผู้เล่นนะครับผู้ต่อสู้ของไก่เก้าฟ้าทุกท่านนะครับที่ทำคลิปมานะครับก็ขอขอบคุณและสวัสดีนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ